สวัสดีนะครับผม <coughs> วันนี้ก็มาทำเหยื่อตกปลานะครับ ก็วันเสาร์นี้ว่าจะไปออกหมายนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวหมักไว้นะครับผม ก็อีกสองสามวันนะครับผม เดี๋ยวค่อย มา ผสมเหยื่อนะครับ ก็พอดีได้กล้วยมานะครับ ได้กล้วยไอ้แล้วก็ได้ขนุนมานะครับผม จากร้านค้าเขานะครับ เพราะว่ามันอันนี้นะครับ มัน มันไอ้ มันมี มันมีกลิ่นมันเสียแล้วนะครับ เขาก็เลยให้มานะ ก็เลยมาผสมก็ได้ ซื้อกล้วยมานะครับผม หวีมันค่อนข้างเล็กนะครับ ก็เลยซื้อมาสองหวีครับเผื่อไว้นะ ก็เดี๋ยวผสมกันนะครับผม ก็น้ำตาลทรายนะครับผม ก็ผมใช้เป็นน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายอ่า แดงนะครับผม ใช้ห่อเดียวพอนะครับตอนนี้ผมใช้ห่อเดียวนะครับ ไม่เยอะเพราะว่าขนุนมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผสมเท่าที่มีนะครับผม ไม่ได้ทำเยอะนะ นี่นะครับผม จะลองดูสูตรนี้ นะครับผม จะประสบความสำเร็จไหมนะครับ เดี๋ยวไป ผสมแล้วก็ เดี๋ยว ไปตกดูว่าจะกินดีไหมครับ ก็ส่วนนี้พอดีเห็นน้าเขาแนะนำมานะครับผม <laughs> เดี๋ยวก็ลองดูนะครับ ว่ามันจะ โอเคไหมนะ โอเคครับ เดี๋ยว นี่ก็เคี่ยวนะครับผมให้มัน ละลายนะครับผม แล้วก็ พักให้มันเย็นนะครับผม แล้วก็ไปเทรวมกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว มาทำมันนี่นะครับ ก็ผมใส่กล้วยไปแล้วหวีหวีนะ อันนี้หวีที่สองเหลือประมาณนี้นะครับ แต่รู้สึกว่ามัน ขนุนมันน้อยนะครับ ก็เลยว่าจะพอหรือว่าจะใส่หมดดีใส่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวใส่หมดไปเลย เดี๋ยว ค่อยมานี่นะครับ เพราะว่าขนุนเรามันมีน้อยนะครับ ไปตลาดก็แพงนะครับ ตอนนี้ขนุน อันนี้ได้มาเขาให้มาฟรีๆนะครับ ก็เลย ไม่อันนี้เท่าไหร่ สองถาดนะประมาณนี้น่าจะหอมได้อยู่นะครับ ประมาณนี้แหละ เหลือแค่ประมาณนั้นเอาหมดเลยดีกว่านะนะโอเคครับ เดี๋ยวใส่หมดไปเลย เย็นแล้วประมาณนี้นะครับผม มา เย็นแล้ว อันนี้เย็นแล้ว จะรอเย็นอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ไปเท รวมใส่กับไอ้ กล้วยกับขนมที่เราไอ้สับๆไว้นะครับ ก็กล้วยขนุนที่เราสับไว้นะครับผม ก็เวลาสับละเอียดแล้วก็ ขยี้นะครับผมให้มันละเอียดไปเลยนะครับผมขยี้ให้มันเข้ากันนะครับ นะ แล้วก็เรากระปุกนะครับเตรียมไว้นะ อันนี้หมักไว้สักนั่นแหละเดี๋ยวเปิดอีกทีแล้วมันสุกครับผมเดี๋ยวเปิดดูอีกที เดี๋ยว ผสมแล้วก็เอาหมักไว้นะครับผมเดี๋ยววันที่จะออกหมายเดี๋ยวตอนเย็นเราก็มาผสมไว้นะครับ เทรวม โอ้ย ก็เทใส่ถังไว้นะครับผม แล้วนั่นแหละมันสุกเดี๋ยวเขามาเปิดอีกทีนึงนะครับ อืมหอมอยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่หอมอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเรา ผสมเดี๋ยวมาถ่ายอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวไปตกกันวันเสาร์นะครับเอ้ยวันอาทิตย์ตอนเช้านะครับวันอาทิตย์ ออกมาแล้ววันอาทิตย์โอเคครับ ก็สวัสดีนะฮะปลาทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็มาตกปลานะครับผม หลังจากที่ ไม่ได้ตกมาประมาณสักสองสามเดือนแล้วนะครับผมก็มาวันนี้มามาหมายใหม่นะไม่รู้ว่าจะอันนี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าหมายเก่าเขา ทำถนนใหม่แล้วนะ จะต้องลองดูก่อนนะครับ จะมีแต้มหรือเปล่านะครับ โอ้ย ลงไปก่อนสองคันลองดูก่อนนะครับ เออ จะมีหรือเปล่า ถ่ายหน่อย ก็ส่วนผสมนะครับผมก็ ใช้ตัวนี้นะครับไข่เขียวนะผสมก่อนนะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็นขนมปังนะครับผม ลำมันแหละลำขนมปังลำมันแหละนะครับผมลำหรือขนมปังก็ได้นะครับแต่ผมใช้ขนมปัง ขนมปังบดนะครับตัวนี้นะ อันนี้น้ำหมักนะครับผมที่เราหมักไว้ <coughs> ผสมทีน้อยนะครับ น้ำหมักที่เราหมักไว้นะครับ ใส่เลยครับผม ผสมมาเลยนะครับ ผสมมาเลย อือหอมนะครับอันนี้ ทีเด็ดครับตัวนี้ ไปเลยนะครับผมตัวนี้ ผสมไป วันนี้จะไม่หวงของนะครับวันนี้ ผสมไม่หมดนะครับ อืม อือหือหอมมากครับ กลิ่นนี้ สุดยอดจริงๆครับ ไม่พอแล้วก็ ใส่อีกนะครับ อืม คลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่ะกดอยู่ก่อน
ไปแล้ว
นี่ก็มันหมูเราหมักไว้นะครับแช่ไว้ สองเฮ้ยเมื่อวานมะ
เมื่อวาน
เมื่อวานเอออันนี้แช่ไว้เมื่อวานนะครับนี่ก็มาตกได้เลย นี่เป็นมันหมูหมัก นี่ ต้องเอาเหนียวมากนะครับ อืมหอมหอมได้อยู่
ถังมันอยู่ใกล้พ่อเกินมันก็เลยเห็นเท้าพ่อ
อืมเป็นไร อ่ะกดถ่ายยัง
หายนะ
เป็นไร สูงกว่าตรงนี้ ต้องไหลเขียว เดี๋ยวเราค่อยอันนี้ใหม่ อืม แล้ว โอ้โห สวย ครับแล้วครับ อันนี้ก็ลง อยู่
น่ะ
ใส่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ใส่ ได้อยู่โอเค
แล้ว
แดง เฮ้ยสวย
อื
อือหือ
ม
ตัวนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ไป
นี่ครับ มีไหม ตัวนี้มาดิมาตัวนี้ก็มา กดหรือยัง กดแล้วนะ
แล้ว
เอา
มันล่อ
โอ้ยังอยู่อยู่ตัวเล็กนี่ตัวเล็ก โอเค อืม โอเค
รอตั้งนานนะฮะ เหรอ
เราตั้งนานนะฮะ
รอตั้งนาน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ตัวนี้มีไซส์นะครับตัวนี้ เออวีตัวนี้โบโบไซโบครับ โบไหมไซโบไหม ใหญ่ไหมโบไหม
ไหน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 
โอ้โบเลยเอาผ้ามาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผ้าก่อน โอเค
ปิด
อีดตรงนี้ลูกตรงนี้ ปลาช็อกเกอร์แล้วพ่อเห็นแล้วไอ้ซักเกอร์ มันทำแล้ว ไอ้ซักเกอร์มันมาแล้ว
ไปนะ
ซักเกอร์
ซักเกอร์
โอ้โหตัวก่อกวนเลย <laughs> ปลาสัตว์ประหลาดเคยเห็นไหมไม่ถ่ายถ่ายลีถ่ายเนี่ย ซักเกอร์มันก่อกวนเนี่ย โอ้โห
ปลาสัตว์ประหลาดหนูไม่ชอบเลยมันน่ากลัวมาก
เล็กกันนี่ไม่เป็นไร เล็กตัวเล็ก เอาพอ มีตัวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี
ตัวกระตื้อกระตื้อกระตื้อเอานั่นมีตัวเล็กมีเหลือได้อยู่ นี่ไงนี่ไง โอ้ยอันนี้ปลาไอ้นี่
ปลาอะไร
ปลาหมอคางดำแต่ปลามันตัวอ้วนมากเลย ลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ ลมพัดแต่ว่าเย็นดีครับเย็นสบายอยู่ ลมหน้าหนาวเนาะ ปลาก็เรื่อยๆครับวันนี้ กินห่างๆนะครับมันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมกินห่างๆวันนี้ โอ้มาแล้ว ไม่เท่าไหร่ โอ้ มาอีกแล้วไซโบครับผม ตัวนี้อยู่ หยุดยังโอ้ยังมีตัวอยู่ เอ้ยตัวน้อยโอ้ตัวนี้ตัวเราเออกินได้อยู่ โอเค หมุนติ้วๆเหมือนตัวใหญ่ โอ้ มันกระจอกอีกแล้วตัวใหญ่ไหม โอ้ยดูได้อยู่ มีไซส์ครับ โอเค โอเคครับนะก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็มาอันนี้ก็ไม่กินไม่ดุเท่าไหร่นะครับหมายนี้ก็พอได้นะเป็นพอได้ตัวอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ ไซส์ใหญ่ๆก็มีอยู่นะครับ โอ้ย เห็นไหม เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยว เปลี่ยนหมายใหม่นะครับเพราะว่าหมายนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็พอกินนะครับผมมาแต่เช้านะถ้าเช้าเช้าหน่อยสายๆมาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวขอเวลาเก็บของก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ
ปลาน้อย